เอ่อกำลัง ลอง เอ่อทดลองวิ่งระยะไกลดูครับผมคันนี้ยังไม่เคยพาไปไหนครับวันนี้ กำลังลอง อ่าวันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาด้วยจักรยานไฟฟ้าครับใกล้ถึงโรงเรียนแล้วนะครับตอนนี้เราก็ค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ อ่ามีพักบ้างนะครับบนท้องถนนเรา เป็นไงบ้าง ครับ โอ้รถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนใจเย็น เอ่อ โอเคใกล้แล้วครับใกล้ถึงโรงเรียนเราแล้ว แบตเตอรี่ยังเหลือเฟืออ้าวมีรถมีเบรกครับ เดี๋ยวน่าจะมีอะไรสักอย่าง โอเค ครับ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าหนอ ครับสวัสดีครับ ถึงโรงเรียนแล้ว <laughs> สวัสดีครับผมถึงโรงเรียนแล้ว <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ มาจากมีน เออมาจากมีนมาจากมีน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว